สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้อยู่บนรถ Wildtrak นะครับ อยู่บนรถ Wildtrak นะครับกำลังจะเอา Wildtrak ไปส่งมอบลูกค้านะครับ นี่ก็มาเติมน้ำมันเนาะนะครับ นี่กำลังจะไปส่งมอบ วันนี้วิ่ง ครับ ในวันที่ถ่ายทำจริงๆอะผมส่งรถ2ที่เนาะ นะครับ ถ่ายทำ ก็ส่งรถ2ที่ นะครับ ก็ส่งตัวสปอร์ต แล้วก็มาส่ง Wildtrak นะครับนี่ คันนี้วิ่งประมาณสัก2ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมงนั้นประมาณ170โล นะครับ คันนี้ เป็น Wildtrak 6AT นะ Wildtrak 6AT ใส่ 120 นะครับ
ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
ออฟเซ็ต -5 อีกแล้วนะครับ ออฟเซ็ตแน่นๆนะครับ เต็มๆนะฮะก็แต่คันนี้ใส่ยางโตโยนะครับ RT นะเป็น 275 55 R20 นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยเป็นไซส์ที่เราใส่กันบ่อย นะครับ ก็ เดี๋ยวขับไปส่ง น่าจะได้ขับได้ลองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับโตโย RT เนี่ยผมเคยขับไปส่งลูกค้าแล้วนะครับ เคยขับไปส่งลูกค้าแล้ว ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นกลุ่มยาง RT ที่ ขับดีนะครับ ราคา สมเหตุสมผล นะฮะ แล้วก็มันไม่ได้ดังจนแบบเหมือนบางแบรนด์นะ บางแบรนด์นี่ RT โอ้โห RT จริงๆอะนะครับ ดังนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้เป็นเหมือนขนาดนั้นนะครับ ก็นี่ก็เรา เซตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเซตน้ำมันนะครับ แล้วเราลองดูนะ120เนาะ120 ออฟเซ็ต -5 จับคู่กับยาง RT 275 นะครับ เราวิ่งไปเนี่ย100กว่าโลเนี่ยนะครับ อัตราบริโภคจะอยู่เท่าไหร่ ประมาณ100กว่าโล200โลนะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ เราก็วิ่งนะครับ นี่ วิ่งมา30กว่าโลเนาะ นะครับ ก็ 12.9 นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่ารถมันก็ ไหลมาเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีรถนะครับ เมื่อกี้ก็มีจังหวะก็ได้เหยียบเนาะ แต่วันนี้เหมือนได้ลองเทียบนะครับ ได้ลองเทียบ เพราะว่า เมื่อเช้าที่ไปส่งเนี่ย มันเป็น AT นะครับ เป็น120เหมือนกันนะครับ จะเป็นAT ของ ยี่ห้อ ดีเซนตินะครับ มาวันนี้ก็วัดกับ RT ของโตโย นะครับ ก็ต้องบอกก่อนโดยพื้นฐานนะ RT มันดังกว่าอยู่แล้วล่ะ นะครับ เพราะดอกมันลึกกว่า เนาะ มันลึกกว่า แต่จากที่ผมวิ่งเนี่ยนะครับ ก็ ไม่ต่างกันมาก นะครับจะต้องบอกก่อนคือโตโยยางตั้งแต่ออกมาเนี่ยล็อตเนี้ยดี ดีจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวดอกเรียบนะครับ ตัวที่เป็น AT ตัว RT อะไรอย่างเงี้ยครับมันดีหมดอ่ะนะครับที่ผมเคยขับนะ เพราะว่าตัวดอกเรียบบางคนบอกว่ามีไหมอะไรอย่างเงี้ยที่ใช้ครับมันก็จะเป็นตัว ST3 นะก็ตัวนั้นก็วิ่งเงียบดีนะครับวิ่งบนถนนอย่างเงี้ยดีเลยนะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยนิยมกัน นะครับส่วนใหญ่จะไปใส่กันอยู่ใน SUV นะครับแต่ก็ไม่ได้รับความนิยมมาก นะครับส่วนใหญ่มันจะเป็น AT กับ RT เนี่ยแหละนะครับเพราะว่าตอนใส่ชุดแต่งแล้วแบบ โดนอ่ะเอาง่ายๆนะฮะ ก็คันนี้ไม่แน่ใจได้ยินไหมนะครับ เสียงจะเริ่มมานะครับ ในช่วงสำหรับผมเนี่ยที่แบบรู้สึกเลยเนี่ยน่าจะอยู่ช่วงประมาณ100นะครับ ประมาณ100เนี่ยช่วง100เนี่ยรู้สึก นะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะบางคนบอกก็บอกเนี่ยได้ยินเสียงแล้วก็มาบอกเงียบได้ยังไงนะครับ เราใช้ยาง RT อ่ะมันไม่มีเงียบกริบหรอกครับพี่ มันไม่มีทางที่มันจะแบบอุ้ยไม่มีเสียงเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเหมือนที่บอกอะร่องยางมันลึกนะครับจุดประสงค์เขาทำมาลุย นะครับแล้วก็วิ่งบนถนนดำได้ นะฮะ ก็ เราก็ต้องเข้าใจตัวยางก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยไปดูเอาเนาะว่ามันเป็นยังไง อย่าง AT อย่างเงี้ย AT เนี่ยใส่กันบ่อยใส่กันเยอะ เงียบกว่านี้ นะครับ บางแบรนด์นะผมบอกเลยนะ AT ดังกว่า RT ของโตโยก็มีนะ บางแบรนด์ก็มีนะครับแต่โดยพื้นฐาน AT ต้องเงียบกว่าเพราะดอกยางมันร่องไม่ลึกนะครับการแบบเสียงลมวิ่งผ่านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ก้องหูขนาดพวกแบบที่เป็นร่องใหญ่ๆถูกไหมแต่นั้นก็วิ่งบนถนนดำเยอะกว่านะ AT แล้วก็ลุยได้นะครับเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราใช้แต่ถ้าเกิดบางคนบอกโอ้พี่วิ่งทางเรียบอย่างเดียวเลยพี่ใส่ HT ดีที่สุดพวก Hill Terrain นะครับอยู่ที่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับพวกนั้นวิ่งรีดน้ำได้ดี เนาะ วิ่งรีดน้ำได้ดีน้ำหนักยางเบากว่า นะครับ วิ่งเงียบกว่า นะก็ค่อยๆใช้ไปหรือบางคนชอบโหดๆก็ลุยอย่างเดียวก็คือ MT เนี่ยเอามาวิ่งบนถนนดำอย่างเงี้ย โอ้โห60-70มาแล้วถ้าวิ่งอยู่ประมาณ100นี่แบบ ปวดหัว นะครับแต่มันเกิดมาเพื่อลุยอะเนาะนะครับเราก็เลือกใช้ยางให้ถูกประเภทนะครับเพื่อความปลอดภัยนะเพื่อความปลอดภัย อย่างนี้ก็สำหรับผมถือว่าโอเคนะครับวิ่งดีเลยแหละ เราก็วิ่งเหลือประมาณสัก120 กว่าโลนะครับ ประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงแหละนะครับ เผื่อก๊อฟหลงด้วยก็ตีไปสัก 2 ชั่วโมง นะครับ แต่นี่ดูนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไม อัตราการบริโภคน้ำมันเยอะนะครับ รถเดิมๆใส่แม็ก18นะครับ ยางเดิมนะยาง HP พวกอย่างเงี้ยนะเหมือนที่ก็บอกนะครับมันวิ่งได้เติมลมยาง ให้ตามที่เขาแนะนำมานะครับ หรือว่าจะต่างกันนิดๆหน่อยๆทำได้ แต่เมื่อคุณใส่ล้อใหญ่ขึ้น น้ำหนักล้อมีมากขึ้น มันต้องกินมากกว่าเดิม เมื่อคุณใส่ ยางที่มี เขาเรียกอะไรครับ มีน้ำหนักที่มากขึ้นเนาะนะครับพอชั้นผ้าใบเยอะกว่า มีน้ำหนักที่มากขึ้น นะครับ แน่นอนอะไรที่หนักขึ้นอ่ะ มันก็ไปโหลด กับตัวรถนะครับ ขับมันก็กินน้ำมันนะครับ เอาที่เรารับได้นะครับ ผมเชื่อได้ว่าเซลล์ทุกคนนะครับ ที่ปรึกษาการขายทุกคน นะครับ ตอนขายไปแล้วไม่เกี่ยวกับเขาแน่นอน นะฮะ มันจะไปเกี่ยวกับลูกค้า เนาะมันจะไปเกี่ยวกับลูกค้าว่าพี่ขับได้ไหมกินน้ำมันไปไหม วิ่งไม่ได้นะครับ อย่างนั้นก็เนี่ยลองดูให้ดีก่อนนะครับ พยายามทำคลิปเพื่อให้ลูกค้าดูว่า อ๋อ ตัวนี้มันประมาณนี้นะ บางทีอะตอนอัดเสียงในคลิปอะมัน ผมก็ไม่รู้จะทำไงเนาะเพราะผมใช้มือถืออัดแบบ เนี่ยแต่อย่างเงี้ยวิ่งเนี่ยได้ยินเนี่ย ได้ยินจริงๆ นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยร้อยกว่าจะขึ้น110เนี่ยรู้เลยเนี่ย ได้ยินเลยนะครับ ว่ามันเป็นเสียงลมเพราะตอนเราถอนเนี่ย เสียงมันก็จะหายไป นะครับความเร็วต่ำลงนะครับ มันก็จะหายไป นะก็ลองดูนะครับหนึ่งก่อนนะ ซื้อรถนะครับ แต่งรถเอาที่เราชอบ นะครับ แต่เราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ ก็ใช้กันให้ถูกประเภท คนที่เคยขับแล้วง่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยขับเนี่ยนะครับ ต้องศึกษาดูดีๆนะครับ บางทีเรา จะบอกว่าอะไรอ่ะผมเจอบ่อยนะ จริงๆแล้วอ่ะนะครับ ก๊อปทำไมของก๊อปมันแพงกว่า ของเขานะครับ ใส่แม็ก18ก๊อปทำไมบางที่ถึงแถม20ได้ทำไมของก๊อปยังเป็น18อยู่ พี่ต้องดูที่ ยางด้วย นะครับ ดูยี่ห้อยางด้วย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่โอเค พี่รู้พี่เคยขับ พี่รับได้โอ้ผมไม่มีปัญหาเลย พี่จะใส่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดให้เสนออย่างน้อยๆ มันก็ต้องมีมาตรฐานในระดับหนึ่งเนาะที่ให้ก๊อฟเสนอไม่ใช่แบบโอ้โหก๊อฟเสนอถูกอย่างเดียวนะครับ มันก็ไม่ใช่ผมอีก เพราะว่าถ้าเกิดผมเสนอถูกอย่างเดียวโดยที่ไม่เอามาตรฐานเลยเนาะ ทั้งหมดมันจะไปอยู่กับลูกค้าหมดเลย นะครับความเสี่ยงเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับมันก็ไปอยู่กับลูกค้าหมดเลย นะอันนี้ผมก็ มาทำคลิปนะครับเพื่อให้รู้เนาะเนี่ยแล้วก็เราก็จะได้มาลองนะครับเรื่องของตัวการขับ นะครับ แล้วตอนนี้นะครับตัว Wildtrak นะฮะก็แจ้งได้เลยนะครับว่ามีขาย นะครับก็เป็นตัว6 speed นะครับ Ford ทำตลาดต่อก็คือตัวที่เราขับมาส่งกับ2ตัว 4x4
อีก3 กิโลเมตรใช้ทางออก
นะครับ
4-05 เข้าสู่บางพลีน้อย
ตัว 4x4 ก็จะเป็นเครื่อง V6 นะครับสำหรับ Gen Wildtrak นะอันนี้ก็แจ้งไว้เลยนะครับว่านี่ต่อไปนี้ก็มีให้เลือกอยู่2รุ่นนะครับ ที่ Ford ทำการตลาดต่อในปี 67 นะฮะก็เดี๋ยว ยังไงนะครับเดี๋ยว ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวก็มีอะไรเดี๋ยวก็จะมาถ่ายแล้วก็อัปเดตเพิ่มให้ครับ ก็ อันนี้นะครับ เหลืออีก2โลถึงลูกค้าแล้วนะครับวิ่งมา13นะครับ13กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ13กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ160กว่าโลนะ2ชั่วโมงกว่านะครับสำหรับ120นะครับใส่กับยางโตโย RT นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลนะครับก็ถ้าเกิดใครใส่ล้อประมาณนี้นะครับวิ่งก็อยู่ประมาณ13กว่าผมวิ่งความเร็วเฉลี่ยอยู่100ถึง110กว่านะ120มีบ้างนะครับตอนที่มันเป็นโล่งๆนะครับก็คือความเร็ว100บวกนะครับไม่เกิน120นะทริปนี้นะครับก็วิ่งอยู่13โลนะครับก็ให้ลูกค้าพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเอานะครับตอนเราเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเนี่ยมันมีผลอยู่แล้วนะครับกับอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอบนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ